เวลาตั้งความเพียรเนี่ยพระองค์ให้ ตั้งจิตอธิษฐานอย่างไรพระองค์ให้ตั้งจิตว่าหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่ลุถึงประโยชน์นั้นจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีเอาตายเข้าแลกไปเลย นะหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่อ้าวตายวันนี้ตายรู้ลมหายใจ นะต้องรู้ให้ได้วันหนึ่งแค่ลัดนิ้วมือรู้ไม่ได้ก็ให้มันตายไป นะอ่าหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีต้องรู้ให้ได้รู้ลมหายใจดึงจิตมาอยู่กับลมหายใจ โยมทำงานเนี่ยยิ่งเป็นข้าราชการเนี่ย โยมมีโต๊ะทำงานของโยมเนี่ยก่อนทำงานโยมก็นั่งเงียบๆสักสองสามนาที รู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกโอ้โหสุดยอดแล้วอาตมาว่า แล้วทำวันละสามเวลากลางวันทานข้าวเสร็จก็กลับมานั่งที่โต๊ะรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกตกเย็นปุ๊บก่อนนอน โยมก็นั่งบนเตียงนอนโยมเนี่ยสบายๆรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกนะ